สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาแสดงความดีใจกับคนที่ได้โชค แล้วก็คนที่ได้รางวัลเนาะ งวดนี้ครับ คนก็ถูกหลายอยู่เนาะครับเนาะ อาจจะบ่ได้จากช่องบ่าวหน่อง แต่ว่าเอฟซีเพิ่นก็ส่งเลขส่งหยังมาให้เบิ่งหลังเลขออก บ่าวหน่องก็ดีใจนำนะครับเด้อ งวดนี้เว้าตรงๆ เลขบ่ค่อยเข้าครับ เลขบ่ค่อยเข้า แล้วก็มีเอฟซีคนหนึ่งเนาะ แต่ละก็บ่อยากเว้าดอก ก็เลยเว้ามาแหน่ พอเลขออกปุ๊บ ทักไลน์มาด่าบ่าวหน่องว่า เลขอาจารย์นิรนาม เลขบ่เข้า กูเซาตามมึงแล้ว เพิ่นว่า กูเสียเงินนำมึงหลายแล้ว ว่าซั่น โอ้ย เว้าแบบนี้ก็ฮู้เว้าเนาะ ก็เลยว่าบ่าวหน่องก็เคยบอกอยู่ได้ว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุด เว้าแล้วบ่พอเด้ บล็อกไลน์บ่าวหน่องแล้วก็ออกจากระบบไปเลย เออ แบบนี้ก็มีเนาะ คนเนาะ เฮาเนาะ ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เว้าอยู่ตลอดว่าเลขมันมีเข้ามีหลุด มันบ่แม่นว่าบ่าวหน่องให้เลขไปเลขมันต้องเข้า เลขพ่อมีหมดทุกโตเด้ ยกเว้น 4 6 ก็มี 1 ก็มี 0 ก็มี บ่มีแต่ 4 บ่มี 4 ตัวเดียว บ่าวหน่องก็เลยว่า เอ๊ะ เป็นหยังคนเฮา เป็นหยังคือต้องเว้ากันแบบนี้นำ บ่มักก็ผ่านได้ครับ บ่าวหน่องบ่เคยบอก บ่าวหน่องบ่เคยบังคับนะ ถามมาละศูนย์แหม เว้ามาละศูนย์ บ่าวหน่องบ่เคยบังคับไผให้เขามาซื้อเลขหรือว่าอีหยัง แค่ว่าบ่าวหน่องก็ให้แนวทาง ช่องอื่นเขาก็ให้แนวทางเบิด เลขสิเข้าบ่เข้ามันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงอีกแหละ แม่นบ่ แต่จั่งใดเว้าหยังก็เว้าให้เกียรติกันแหน่เนาะ น้อยหนึ่งก็ยังดี บ่ถืกเลขก็แทนที่สิว่า โอ้ย บ่าวหน่องงวดนี้บ่ถืก นี่ลูก เลขเพิ่นพลาด งวดหน้าเอาใหม่เนาะ แทนที่สิเว้ากันแนวนั้น อันนี้มาด่าขึ้นบักห่าบักหิว โอ้ยเนาะ จะแม่นสัมปปีคน จั่งซี้ละเจ้าจั่งบ่เคยมีโชคจักเทื่อวะเนาะ <laughs> ละศูนย์ เลขงวดว่าหั่นเนาะ 041 กับ 46 เนาะ แปลกครับ เลข 41 46 งวดวันที่ 1 กรกฎาคมกับ 16 กรกฎาคม มีหลายแฮง เลขหลักกิโลก็เข้าเด้ 46 เลขแม่ฮันนี่ก็เข้า 46 แล้วก็ 41 เลขน้องจิ๊บที่มาจุดธูปให้งวดก่อน 406 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ก็ยังตามมาอีกอยู่ เออ คันนี่ล่ะ บ่าวหน่องสร้างว่าเข้าบ่ตรงงวดเท่านั้นล่ะ แต่ที่เข้าตรงงวดแน่ก็คือ เลขหลวงปู่สวงครับ เลขหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่อง ที่บ่าวหน่องจุดธูปได้นะครับเนาะ จุดธูปได้ ไอ้หยังก็ลืมเลย เว้า <laughs> เว้าเรื่องพ่อนิรนามแล้วก็ลืมไปเลย แต่จังใดก็ได้ 41 หลายคนได้โชคกับปู่ครับ หลายคนได้โชคกับปู่ 41 บ่าวหน่องก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่ได้โชคนำ แล้วก็เลขแม่วาด แม่วาดเพิ่นฝันว่าอันคลอดลูกกลางทางน่ะ แล้วเพิ่นก็ได้จับเด็กน้อยน่ะ เพิ่นก็ตีเลขมาให้ตัวเดียวหางเดียวก็คือ 41 แม่ลาวก็ได้หลาย ลาวก็ซื้อทั้งลอตเตอรี่ แล้วก็ถ่ายลอตเตอรี่มาส่งให้เบิ่งอยู่ เลข 4114 ลาวน่ะ แต่ว่ามันจะออกบนเนาะ ลาวก็ซื้อใต้ดินนำ ลาวบอกว่าลาวได้เกือบแสน 41 ตัวเดียวน่ะ ลาวซื้อลอตเตอรี่นำ แล้วก็ซื้อข้างนอกนำ ได้บ่แม่นน้อย ลาวว่า โอ้ แม่ฝันแม่นเนาะ บ่าวหน่องเนาะ เพิ่นว่า แม่นๆ แล้วเพิ่นก็จุดธูปได้ 941 เลขธูปแม่วาดก็ได้ 941 แล้วก็แปลเลขก็ได้ 41 เลขเด็กน้อยเนาะ ตัวเดียวว่า อันผู้หญิงขอขึ้นรถ แล้วก็คลอดลูกใส่รถเพิ่น เพิ่นตีผู้หญิงเป็น 4 ตีอันเด็กน้อยเป็น 1 ก็เพิ่นก็ตี 41 เพิ่นก็ได้โชคไป งวดว่างหัน ถ้ากลับเลข 9 เป็น 6 คนสิถืกหลายอยู่ 46 นะเนาะ สังเกตเบิ่งคลิปแต่ละคลิปของช่องบ่าวหน่อง ส่วนมากสิหลายแต่ 9 6 นี่สิมีน้อยแฮง ถ้ากลับ 9 เป็น 6 บ่ เข้าเกือบสู่คลิป มื้อนี้บ่าวหน่องก็สิมาบอกเลขต่องวดบ่าวหน่องนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 สิงหา 67 บ่าวหน่องให้ไว้หลายดอก ให้เลขเก่าละ จุดธูปปู่ได้ 514 514 จำได้ละ เจ้าของก็ให้เลขต่องวด ไอ้สรุปเลขสุดท้ายให้คือกัน 514 บ่าวหน่องยังตามเลขปู่อยู่เด้อ แต่ว่าสลับที่กัน เลขต่องวดบ่าวหน่องก็คือ 415 252 93 94 95 แล้วก็กลับ 9 เป็น 6 นำ 63 64 65 โตเก่า มัก แล้วก็คนที่ถืกเลขสามโต แล้วก็สองโต แต่ว่าลาวบ่ได้มาคุยกับบ่าวหน่องก็คือพี่เล็กครับ เพิ่นซื้อเลขหลักกิโลครับ เพิ่นซื้อเลขหลักกิโลผีไอ้พามงวดที่แล้ว เพิ่นตามเลขธูปงวดที่แล้ว 46 แล้วก็มาถืกโตด แล้วก็มาถืกโตดอันเลขหลักกิโล อัน โอ้ย บ่ได้ถืกโตดนะ ถืกตรง แต่ว่าซื้อบ่หลาย เพิ่นซื้อ 041 กับ 015 เพิ่นซื้อแค่ตัวละ 100 แต่ว่าเพิ่นซื้อเลขธูปน่ะ 46 เพิ่นซื้อเลขธูป 46 ผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องไปขอเลขอันนำผีไอ้พามหลักกิโลน่ะ สิฮู้ แล้วก็สิเห็น เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าสิให้บ่าวหน่องเอาเหล้าไปเลี้ยงลาวอยู่ จั่งใดยังมาเข้าย้อนหลัง ดีนะเพิ่นว่า ดีนะเอื้อยซื้อเพิ่นว่า เอื้อยมานั่งเขียนเลข อู้ย บ่าวหน่องเอ้ย เลขยาวเป็นหางว่าวเลย เลขในหลักกิโลน่ะนะ เพิ่นก็เขียน 6 เป็น 9 9 เป็น 6 จั่งซี้ เขียน 0 ใส่ 035 053 เพิ่นก็ซื้อเด้ แล้วก็ 614 641 เพิ่นก็ซื้อ แต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลาย เพิ่นซื้อตัวละ 100 โอ้ ดีใจนำเพิ่นครับ ไอ้พราหมณ์ครับ ผีไอ้พราหมณ์ จั่งใดก็จั่งได้มาออกย้อนหลัง บ่าวหน่องก็ยังได้เว้ากันอยู่ว่า โอ้ย คันออกตรงงวดนั่น คือคนคือสิหลาย แต่ว่างวดว่าหั่น คนก็ได้อยู่ ว่าอันนี้ 36 เนาะ เลขมันออก 36 งวดมานี่มาออก 46 โอ้ เดี๋ยวเพิ่นบอกว่า งวดหน้า ถ้าบ่าวหน่องไปขอเลขหลักกิโล เดี๋ยวเพิ่นสิให้เอาเหล้าไปให้ไอ้พราหมณ์นำครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้ แล้วก็จั่งไปเบิ่งเลขนำกันเนาะ เลขหลักกิโลก็มีได้ 41 เห็นบ่ 41 กับ 15 นะ แล้วก็ข้างนั้นก็เป็น 35 35 เนาะ เลขหลักกิโลทางหน้าก็มี 5009 บ่แน่ครับ งวดนี้ผีไอ้พราหมณ์อาจสิให้อีกก็ได้เนาะ เอาย้ำเลขบ่าวหน่องอีกรอบหนึ่งครับ 415 252 93 94 95 ครับ เลขต่องวดบ่าวหน่อง มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ บ่าวหน่องให้เบิ่งเปรียบเทียบครับ แนวทาง บ่าวหน่องบ่ได้ให้ผู้ใดมา อิหยังล่ะ เลขที่บ่าวหน่องเว้าซื่อๆ จากใจเด้อ คนที่ให้เลขมานี่ บ่าวหน่องยกมือใส่หัวเลยเด้ ถือซะว่าเพิ่นเป็นคนที่มีเมตตากับบ่าวหน่องครับ เลขเข้าหรือบ่เข้า บ่าวหน่องบ่เคยว่า เพิ่นให้มานี่ก็ถือว่าเป็นบุญสำหรับบ่าวหน่องแล้ว เพิ่นเว้าฝันให้ก็เป็นบุญสำหรับบ่าวหน่องแล้ว แต่จั่งใดก็ มันก็มีแค่คนคนหนึ่งสองคนเท่านั้นล่ะที่เว้าบ่ดี นอกนั้นก็เว้าดีเบิดครับ แต่ว่าให้เกียรติกันแหน่กับคนที่เพิ่นให้เลขมา อย่าดูถูกเพิ่นครับ งวดนี้เพิ่นบ่เข้า งวดที่แล้วเพิ่นบ่เข้า งวดนี้เพิ่นอาจสิเข้าก็ได้ เลขมันมีเข้ามีหลุด บ่ว่าสิเป็นอาจารย์น้อยหรืออาจารย์ใหญ่ เลขมีเข้ามีหลุดเบิดครับ แต่จั่งใดก็การให้เกียรติกันมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 67 415 252 93 94 95 เลขต่องวดบ่าวหน่องครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 สิงหา สวัสดีครับ